สาวไทยเฉิดฉาย ลิซ่า ลูกหนังติดท็อป ห้า ผู้หญิงหน้าสวยที่สุดในโลก สองพันยี่สิบสอง เว็บไซต์จัดอันดับชื่อดังอย่างโลก ที ซี แคนเดิล ล่าสุด ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อ หนึ่งร้อย อันดับหญิงสาวคนดังที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลก โดยเว็บไซต์ดังกล่าวจะออกมาคัดเลือกสาวๆหน้าสวยเป็นประจำทุกปี โดยอันดับหนึ่งในปีนี้ สาวหน้าสวยที่สุดในโลกตกเป็นของนางแบบชาวอเมริกันพ่วงตำแหน่งนางฟ้า วิกตอเรีย แจสมิน ท็อกซ์ และมีสาวไทยคว้าตำแหน่งติดท็อป ห้า ถึง สองคนนั่นคือ ลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK คว้าอันดับที่สาม และอันดับที่ห้าตกเป็นของลูกหนัง